อ้าวพาลูกพาหลานศรัทธาญาติโยมอยู่ในความสงบ มีอะไรหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาจะพูดจะกล่าวอะไรให้ฟังลูกหลาน วันนี้เป็นวันพุธ ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรมสองค่ำเดือนเก้าปีมะโรง พระ ในวัดห้าสิบเอ็ดรูปลงมาฉันวันนี้ ลงมาฉันสามสิบเอ็ด งดฉันยี่สิบโอ้วันนี้พระ งดฉันมากแล้วลูกหลาน งดไม่มาลงไม่ลงมาฉันยี่สิบรูปวันนี้อดอาหาร อดอาหารภาวนาของท่านของครูบา แล้วก็ วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมา วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่สิบเจ็ด หลวงพ่อออกไปแต่เช้ามืดตั้งแต่หกโมงแล้วก็ไปโรงเรียนอุดม พัฒนาการอำเภอบ้านผือ โรงเรียนประจำอำเภอเขา แล้วก็บิณฑบาต เจริญพุทธมนต์ฉันเช้า ที่โรงเรียน และก็มีการทอดผ้าป่า โรงเรียนครูบาอาจารย์ผอ.ทั้งชาวบ้านผือ ทั้งชาวอำเภออยากจะ ทำ รั้วโรงเรียนบ้านผือ ก็เลยมีการทอดผ้าป่าเขาปาลุกมาหลายปีแล้วลูกหลานตัวโรงเรียนบ้านผือนะทำไม่เสร็จสักที หลวงพ่อคือเอา ก็ อยู่ในชุมชนก็เห็นด้วย ก็เลยไปบิณฑบาตชั้นเช้าเจริญพุทธมนต์ พอทอดผ้าป่าได้ประมาณเจ็ดแสนลูกหลานผ้าป่าเขา รวบรวมได้เจ็ดแสน แต่ปัจจัยเขาต้องการปัจจัยประมาณล้านสาม ที่จะทำให้เสร็จได้ จะทำรั้วให้เสร็จได้ประมาณล้านสามแต่นี้ได้เจ็ดแสนกว่า หลวงพ่อก็เลยเอา ปัจจัยของวัดของเราร่วมสมทบนะลูกหลานนะปัจจัยร่วมสมทบหนึ่งแสนบาท เป็นแปดแสนแล้วก็ปัจจัยที่เขาถวายในงานอีก สองหมื่นก็เลยร่วมสมทบเข้าไปอีก เป็น หนึ่งแสนสองหมื่นบาท <laughs> สร้าง ร่วมสมทบโรงเรียน มอบให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ไปมุกดาหารที่ผ่านๆมานะไปโรงพยาบาลหลวงพ่อก็ให้ ไปเห็นคนป่วยคนไข้ที่เขามาผ่าตัดหลวงพ่อก็ให้แสนนึงอีกเหมือนกันสรุปแล้วก็คือ เราไปที่ไหนไม่ได้รวยมากพีแต่ให้นะ จากนั้นก็ไปบินออกจาก บ้านผือแล้วก็ไปถ้ำกองเพลไปพักที่ถ้ำกองเพลวันที่สิบเจ็ด วันเสาร์วันอาทิตย์ที่สิบแปด เพราะว่าวันที่สิบเจ็ดเป็นวันเสาร์นะลูกหลานวันที่สิบแปดเป็นวันอาทิตย์ หลวงพ่อบิณฑบาตชั้นเช้าที่ถ้ำกองเพลโอ้โหพี่น้องประชาชนล้นหลาม มาก ที่ถ้ำกองเพล เป็นวันอาทิตย์นะ ที่สิบแปดวันที่สิบเก้าเป็นวันพระใหญ่เดือน เดือนเก้าเพ็ญ ก็บิณฑบาตชั้นเช้าที่ถ้ำกองเพลอีกพี่น้องประชาชนก็มากอยู่แต่ก็ไม่มากเหมือนเมื่อวเมื่อวันที่สิบแปดนะวันที่สิบเก้าจะน้อยลงหน่อยนึง หลังจากนั้นก็เดินทางลงไปอำเภอปะทายจังหวัดนครราชสีมาเป็น งานวันเกิดของหลวงพ่อสามดง และก็ฉลองชลาของท่านด้วยและก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบน เศียรพระประธานของท่าน ก็นี่แหละเจ้าของ จันโรงมูลนิธิจันโรงพุทธศาสนา ทั้งสี่ท่านพ่อแม่ลูก มาสร้างอาคารศาลาถวายท่านผู้ใหญ่ทั้งลูกหลานให้ใหญ่กว่าศาลาเรานี่ดูๆแล้ว มีเพดงเพดานสร้างแบบมาตรฐานสากลเลยล่ะ <laughs> แต่ของเราเนี่ยศาลาบ้านนอกนะ อันนั้นศาลาศาลามาตรฐานสากล ดูแล้วก็ใหญ่โตสวยงาม แต่ว่าก่อนที่จะ วันที่ พอไปถึงศรัทธาญาติโยมจาก จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึก ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเก่าแก่ของหลวงตา พ่อแม่ของพ่อแม่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตามหาบัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่บุญมีมหาบุญมี ศิรินทโรนะ เป็นหมู่หมู่เพื่อนกับคุณธนัญชัยเท่าแก่ลงสีสีสายใหม่ แต่เท่าแก่จากไปแล้วแต่พ่อแม่เท่าแก่โยมกำนันเซ็ง ก็จากไปอีกเหมือนกันนั่นแหละ เพราะลงโรยไปตามอายุสังขารยังเหลือแต่แม่บ้านของท่านกับลูกชาย พอได้ยินเสียงหลวงพ่อว่าจะสร้างพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น พอได้ยินทาง YouTube Facebook ก็เกิดศรัทธา ก็เลยนำจตุปัจจัยจากนู้นจาก บุรีรัมย์สตึกนะ มาถวาย มอบมอบถวายหลวงพ่อหลวงพ่อเออก็ดีเหมือนกันหลวงพ่อกำลังกำลังระดมทุนอยู่ลูกหลานเนี่ยว่ะ ท่านก็เลยมอบปัจจัยให้หนึ่งล้านบาทนะลูกหลานนะพวกเราอนุโมทนาเนะไม่ใช่เงินน้อยนะหนึ่งล้านบาทนะ หลวงพ่อก็เลยไป จากนั้นก็เลยมอบให้ ผู้จัดการสุเทพที่มาทุกไปด้วยพอมาถึงอุดรอาไปไปฝาก <laughs> หลวงพ่อก็เลยไปฝากเรียบร้อยแล้วล่ะเข้าบัญชี เข้าบัญชี เพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเรียบร้อยนะ แล้วก็ วันที่ยี่สิบบิณฑบาตชั้นเช้าแล้วก็กลับเมื่อวานในลูกหลาน กลับมาแล้วก็เนี่ยมาพักคืน วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดก็พักอีก วันที่ยี่สิบสองจะเดินทางนะที่แรกหลวงพ่อว่าจะเดินทางวันที่ยี่สิบสามหลวงพ่อพูดแล้วพูดอีก พอถามว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อเล็ก วัด บางพลี วัดพิชัยวัฒนมงคลศรัทธาญาติโยมของท่านจะ จัดรวบรวมการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อ ที่วัด ขอหลวงพ่อลง ที่แรกว่าจะลงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่สวนงานของ คุณยายคุณตาสวนแสงธรรมที่ถวายสงฆ์แสงธรรมหลวงพ่อเคยพูดให้ฟัง ลูกหลานของคุณตาคุณยาย จะจะทำบุญ ครบรอบ วันที่ยี่สิบสี่ แต่ทีนี้หลวงพ่อก็คงจะลงวันที่ยี่สิบสามแต่ที่ไหนได้ งานของหลวงพ่อเล็กศรัทธาญาติโยมหลวงปู่เล็กจะทอดผ้าป่า วันที่ยี่สิบสามโอ้จากนั้นหลวงพ่อก็คงจะได้ลง ลงไปกรุงเทพวันที่ยี่สิบสองแล้ววันพรุ่งนี้นะลูกหลานใช่ไหม นี่แหละจะได้เดินทางวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็ไปฉันอยู่ที่ บริษัทห้างร้านเขาที่เขาจะถวายสมทบ สร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นของเรา ยี่สิบสี่ก็ฉันที่สวนแสงธรรมยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ สุดท้ายของเดือนสิงหา ทางคณะกรรมการก็ได้จัดงาน เพื่อสมทบ สร้างพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น วันที่ยี่สิบห้านะ อ่าเนี่ยนะอันนี้ก็คงจะ ทอดผ้าป่าเพื่อสมทบทุนที่ผ้า อันนี้ก็เล่าเล่าเก่าๆให้คณะทาญาติโยม ลูกหลานได้ยินได้ฟัง เพื่อพิพิธภัณฑ์ จากนั้นวันที่ยี่สิบหกก็คงจะกลับ กลับวัด อันนี้ก็ ศาสนกิจที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวให้พาลูกพาหลานศรัทธาญาติโยมได้ฟัง แต่วันที่ วันที่เก้านะ วันที่เก้ากันยาจะมีการประชุมใหญ่ เพื่อจะจ่ายงวดงานเพื่อจะจ่ายงวดงานงวดที่ห้านะที่พิพิธภัณฑ์ของเราคงจะจ่ายงวดใหญ่พอสมควร งวดที่แล้วเราเกือบสิบล้านนะงวดที่สี่นะลูกหลานนะ พองวดที่ห้าเนี่ยประมาณสิบกว่าล้านประมาณสิบสี่หรือสิบห้าล้านเนี่ยประมาณนี้แหละที่ที่เขาให้รายการหลวงพ่อมานะ ประชุมกันเสร็จแล้วก็คงจะเบิกเงินจ่ายลูกน้องบริวาร เนี่ยอันนี้ก็ เราเราก็กล่าวให้ศรัทธาญาติโยมฟังว่าพิพิธภัณฑ์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นไปถึงไหนแล้วนะ ผู้อยู่ไกลก็คงอยากจะทราบอยากจะรู้นะ เดี๋ยวนี้กำลังจะขึ้น จะขึ้นชั้นสามนะชั้นสามก็คือเป็นโดมขึ้นไปแล้วมัน แต่ชั้นสองมีสองชั้นนะชั้นหนึ่งกับชั้นสอง ชั้นสองเป็นบุษบกที่บรรจุ อธิธาตุพระบรมสารีริกธาตุจากนั้นก็เป็นโดมขึ้นไปเพดานเป็นเพดานและยาวขึ้นไป เป็นเจดีย์นะ ก็คงงานคงไปได้เรื่อยๆไปเร็วด้วยอยู่นะลูกหลานนะไม่ใช่ไปธรรมดา <coughs> จนหลวงพ่อเองวิตกกังวลจะหาเงินให้เขาทันหรือเปล่า <laughs> หลวงพ่อก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะงานมันเร็ว พวดพวดพวดเลยโอ้งานไปดูเมื่อวาน พอหลวงพ่อมาจากนู่นหลวงพ่อก็เลยไปเลยนะลูกหลานไปดูน้ำตก ไปดกน้ำตกแองกล่านายูงโอ้โหน้ำ ไหลมาจากเขาพอมันฝนตกแรงวันวานมันก่อน ไหลมากระแทก ตอหม้อนะโอ้โหข้ามตอหม้อเลยโอ้แรงว่ะน้ำวันนี้ว่ะ จากนั้นก็เลยไปดูงานของหลวงพ่อหน่อยที่ท่านกำลังจะทำ ทำเมน ทำเมนศาลาเมนศาลาพักศพอีก เพื่อย้าย เมนจากหน้าวัดของเรา ที่มันอยู่ใกล้พิพิธภัณฑ์อยู่ตรงข้ามหน้าพิพิธภัณฑ์อยู่ใกล้เกินไปก็ควรจะย้ายออกนะ แล้วนี่กำลังจะย้ายออกไปไปอยู่อีกมุมหนึ่งไม่ไม่ไกลกันเท่าไหร่หรอกนะ แล้วหลวงพ่อก็ไปดู เสร็จแล้วก็กลับมาขึ้นไปดูเจดีย์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยลูกหลานนะ อันนั้นนะหลวงพ่อไปที่นั่นก็เป็นห่วงๆเหมือนกันนะเผื่องานจะให้มันไปถึงไหนอย่างไรอันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ยินได้ฟังนะ แล้วก็พร้อมกัน หลวงพ่อเคยย้ำเคยกล่าวกับคณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลาน ถึงจะสร้างท้าท้า สร้างถาวรวัตถุไว้ในโลกนะมันจบมันสิ้นไม่เป็นหรอก สร้างเท่าไหร่ก็ยิ่ง ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับเขาสร้าง บ้านสร้างเมืองสถานที่ต่างๆไปเห็นเขาที่ไหนเขาก็สร้างกันทั้งนั้นนะแต่ไม่เห็นมันจบสักที สร้างขึ้นมาแล้วก็พังพังขึ้นมาแล้วก็สร้างใหม่ ว่าการสร้างเขาก็คิดให้มันถาวรแข็งแรงที่สุดนะในความรู้สึกนะ ไม่ว่าท่านว่าเราแต่สร้างขึ้นมาแล้วก็นะ โร่งโรยไปตามอายุสังขาร อันนี้แปลว่าสร้างวัตถุ สร้าง รูปธรรมสร้างวัตถุ แต่ถ้าถ้าพวกเราสร้างนามธรรม ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์หลุดพ้นอันนั้นในหลักของพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ท่านให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ยิ่งกว่าสร้างถาวรวัตถุนะท่านให้ความสำคัญว่าสร้างใจ ให้ให้หมดให้เป็นพระอริยบุคคล ให้เป็นพระโสดาพระสกทาคาพระอนาคาพระอรหันต์อันนั้นเลิศประเสริฐที่สุด ถ้าสร้างวัตถุแล้วสร้างจบไม่เป็นแต่สร้างใจเนี่ยเมื่อบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้ว จบไม่มาเกิดในวัฏสงสารนี้อีกแปลว่าเป็นปริญญา เป็นเวลาเหนือกว่าปริญญาเอกของทางโลก ปริญญาเอกทางโลก จะจึงกี่แขนงก็เถอะนะปริญญาเอก ก็ยังเป็น เสขะอยู่เสขะยังเป็นผู้ศึกษาอยู่นะยังไม่ยังไม่จบนะ แต่เป็นพระอรหันต์ท่านประกาศแล้วว่าเป็นอเสขะผู้ไม่ต้องศึกษาอีกแล้วจบบริบูรณ์ ทั้งคดีโลกทั้งคดีธรรม รู้แจ้งเห็นจริง รู้ต้นตอ ของเรื่องทั้งหลายทั้งปวง แต่ปริญญาต่างๆที่เราเรียนศึกษาเนี่ย ปริญญาตะคุบเงา พอคิดขึ้นมาแล้วก็อ่านแล้วก็ศึกษาแล้วก็เรียนต่อแล้วก็คุบไปตะคุบมาตะคุบมาตะคุบไป ผลที่สุดก็ พอ พอหลงลืมไปก็ตั้งขึ้นมาใหม่อีกก็อาจเป็นเรื่องเก่านั่นแหละ พอลูกมาก็ เรียนไปอีกตะคุบมาตะคุบไป ผลที่สุด ก็นี่แหละอันนี้ปริญญาเอกภายนอก ที่หลวงพ่อเปรียบเทียบแต่ปริญญาเอกของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นว่าอเสขะเนี่ยผู้ไม่ต้องศึกษาเนี่ย ท่านเรียนเข้ามาถึงใจคือตัวผู้รู้ ความรู้ทั้งหลายออกไปจากที่ไหนออกไปจากใจทั้งหมด ออกไปจากจุดนี้ พอสั่งขึ้นไปสมองก็ไปทำงาน เหมือนกับเรา เหมือนกับเราอยู่เป็นคนนี่แหละเราก็ไปแต่งตั้งคอมพิวเตอร์ขึ้นมา คอมเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ทำงานฮะ แทนสมองของเราแต่ตามไม่จริงคนที่แต่งคอมพิวเตอร์นี่คือคน อันนี้ก็เหมือนกันผู้รู้คือใจนั่นแหละ ไปแต่งสมองขึ้นมา แล้วก็ทำไม คอมพิวเตอร์หรือว่าคนแต่งสมองทำไม มันไม่ไม่เหมือนกันละหลวงพ่อนะ สมองคนก็ต่างกันเหมือนกันนะเครื่องคอมพิวเตอร์ ลาวบอกคอมพิวเตอร์เขมรบอกคอมพิวเตอร์ไทย คอมพิวเตอร์ อังกฤษอเมริกามันก็ต่างกันนะลูกหลานนะไม่ใช่เสมอกันอันนี้ก็เหมือนกันนะหัว หัวความรู้หัวถุย <laughs> หัวขี้เลื่อยมันมีหมดนะ เออเพราะอะไรเพราะ สติปัญญาของพวกเรามันแปลกแตกต่างกัน นี่แหละ บางคนก็สมองดีปัญญาดี อันนี้แปลว่าบุญบุญกุศลบุญกุศลคนนั้นเข้ามาเกื้อกูลหนุน ก็สมองดี นี่แหละสรุปแล้วก็คือหลักของพุทธศาสนาเนี่ย ท่านให้เรียนเข้ามาหาตัวผู้รู้คือใจ ต้นตอเรื่องทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากใจทั้งหมด พอรู้ที่ใจปล่อยวางที่ใจใจปล่อยวางใจหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส เพียงแค่นั้นจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเพราะจบแล้วนะ อาเสขะผู้ไม่ต้องศึกษาจบแล้วไม่ต้องศึกษาอีกในวิชาอื่นๆ เพราะวิชาอื่นๆมันคิดขึ้นมาจากใจเอาไปฝากไว้สมอง แล้วก็ส่งออกไปเป็นตัวหนังสือเป็นตัวความคิดแล้วก็ตะคบกันละเรียนกันละบ้านี้ วิศวะเป็นอย่างนั้นวิศวะเป็นอย่างนั้น พวกที่ได้เรียนที่หลังกับพยองพองตนอีกต่างหาก ตามไม่จริง วิศวะทั้งหลายทั้งปวงความรู้ทั้งหลายทั้งปวง มันก็ออกมาจากใจทั้งหมดนะพอจบมาจากใจแล้วก็เขียนเป็นตำราออกมา พอออกมาพูดลูกหลานได้เรียนได้เรียน ได้เรียนตำราเท่านั้นค่ะว่าตัวเองรู้ตัวเองฉลาดนั่น พยองพองตนนี่แหละหลักของพุทธศาสนาท่านว่ามันอันนั้นมันเป็น มันเป็นปรัชญาและเป็น สังขารสังขารคือความปรุงแต่งของใจ สัญญาคือความจำได้มารู้เรื่องเก่าๆมาผนวกกับสังขาร พอสังขารความปรุงแต่งพอสัญญากับสังขารผนวกกัน มันก็เลยเป็นเรื่องราวขึ้นมา นี่แหละ ตามหลักของพุทธศาสนาท่าน เน้นเข้ามาหาตัว ต้นตอของเรื่องราวที่มันออกไปจากไหน ออกไปจากใจนะลูกหลานนะ ในหลักของพุทธศาสนาท่านจึงให้เรียนมาที่ใจ จะทำยังไงเรียนที่ใจ ให้จิตใจเน่งให้จิตใจสงบให้จิตใจเป็นหนึ่ง พอจิตใจสงบเน่งเป็นหนึ่งแล้วนะมันจะมองเห็นในเรื่องราวต่างๆเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นเกิดแก่เจ็บตายเห็นไตรลักษณ์ มันจะเห็นได้ถ้าจิตใจกระสับกระส่าย มันมีแต่กิเลสโลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะเข้าไปครอบงำ อันนี้คือหลักของพุทธศาสนาที่ท่านสอนอย่างนั้นเพราะนั้นพวกเราเข้ามาศึกษาบวชมาในศึกษาพระเลศพระลูกพระหลานได้มาศึกษาเขาเนี่ย พาศึกษาเพื่อจะให้จิตใจเข้าสู่ความสงบ จิตใจเป็นหนึ่ง จึงมีการภาวนากำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนี่แหละ เขียนกอไก่กอไก่และ A B เขียนเขียนขึ้นมาจากจุดจุดนี้นะ คือบอกเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะจุดที่ ที่จะทำจะเดินต่อไปภายภาคหน้าเรื่องภาวนานะจะทำจิตให้สงบนะคือพุทโธเนี่ยเป็นหลัก เพราะให้ลูกหลานทั้งหลายอยู่กับพุทโธนะ ไม่ต้องคิดปรุงฟุ้งไปทางอื่นให้อยู่กับพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธขาเขาพุทขาซ้ายโธ มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตนเองตลอดนั่นแหละ จะเป็นพระที่เลิศประเสริฐจะเป็นพระที่จะเดินไปสู่มรรคผลนิพพานได้นะ ถ้าตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรและพรนะลูกหลานนะ วันนี้ หลวงพ่อได้ออกจากวัดไปหลายวันหลวงพ่อจะให้พรองค์เดียวนะลูกหลานนะรับพร ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิจนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา